ที่น้องชมพู่หายตัวไปคือช่วงเวลาระหว่าง9นาฬิกา11นาทีถึง9นาฬิกา49นาทีโดยอ้างอิงจากข้อมูลที่น้องชมพูด่ดูคลิปวิดีโอในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเป็นคลิปสุดท้ายจนกระทั่งเวลา9นาฬิกา49นาทีอ้างอิงจากข้อมูลโทรศัพท์ที่พี่สาวของน้องชมพู่ใช้เฟซบุ๊กเป็นเวลาสุดท้ายก่อนจะพบว่าน้องชมพู่หายตัวไปจึงยืนยันได้ว่าน้องชมพู่ได้หายตัวไปในช่วงเวลานี้ สสาเหตุการเสียชีวิตจากสภาพศพของน้องชมพู่พบร่องรอยบาดแผลตามร่างกายหลายจุดแต่ไม่พบว่ามีบาดแผลใดทําอันตรายได้ถึงชีวิตและไม่พบบาดแผลการถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วยจากรายงานการชนสูตรของแพทย์ระบุว่าไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้เนื่องจากศพเนา่าแต่จากการสอบปากคาแพทย์ผู้ชนสูตรเพิ่ม,เต,มเติมนั้น แพทย์ได้ให้ความเห็นว่ามีความเป็นไปได้สูงที่น้องชมพู่จะเสียชีวิตจากการขาดน้ำขาดอาหารเนื่องจากสภาพเน่าในผิวหนังน้อยกว่าอวัยวะภายในสาเหตุมาจากที่ผิวหนังขาดน้ำทำให้เนื้อเยื่อของผิวไม่เอื้อต่อก,การเจริญเติบโตของจุลิรีประกอบกับการตรวจไม่พบอ,อาหารในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนต้นและในส่วนของลำไส้เล็กนั้นมีการบิดตัวอีกด้วยแต่จากการพบของเหลว10ซีในกระเพาะอาหารนั้น แพทย์ผู้ชนสูตรได้ให้ความเห็นว่าของเหลวดังกล่าวเป็นของเหลวที่เกิดจากกระบวนการเน่าของศพซึ่งได้เปรียบเทียบกับเคสอ,อื่นๆที่มีสภาพศพเน่าเหมือนกันแล้วก็จะพบของเหลวในลักษณะเดียวกันจึงไม่ยืนยันว่าของเหลวที่พบ10ซซีนั้นคืออาหาร 3. เวลาที่น้องชมพู่เสียชีวิตจากการสอบปากคำแพทย์ผู้ชนสูตรได้มีความเห็นว่า ได้ประเมินจากสภาพการเน่าของศพที่พบว่าอวัยวะภายในเริ่มเน่าอย่างชัดเจนและพบว่ามีหนอนมแมลงวันขนาดเป็นมิลลิเมตรไปจนถึงขนาดเซนติเมตรชอนชัยอยู่บริเวณปากรูจมูกและซอกคอของน้องชมพู่น้องชมพู่จึงน่าจะเสียชีวิตในระหว่างวันที่12พฤษภาเวลา14.30นาทีไปจนถึงวันที่13พฤษภาเวลา14.30น เป็นห่วงเวลา24ชั่วโมงและจากการสอบปากคำนักกีตะวิทยาที่เชี่อชาญเกี่ยวกับหนอนและแมะลงพบว่า,วาหนอนที่อยู่ในศพของน้องชมพู่ในวันที่แม่ทำการผ่าชันสู วันที่14พฤษภาคมนที่ศนักกีตะบอกว่านอนนั้นเนี่ยอยู่ในระยะที่3ซึ่งเป็นระยะสุดท้ายจึงได้วิเคราะห์ว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตมาอย่างน้อย3วันซึ่งเมื่อนับย้อนหลังไปช่วงเวลาดังกล่าวก็จะอยู่ในช่วงเวลาวันที่12พฤษภาซึ่งอยู่ในห่วงเวลาเดียวกันกับที่แพทย์ผู้ชนะสูนรได้สันนิษฐานไว้ และจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้จำลองการเน่าของเนื้อหมูเพื่อเปรียบเทียบระยะเวลาการเติบโตของหนอนบริเวณดังกล่าวจึงพบว่าบริเวณจุดพบศพบ,บนภูเหล็กไฟจะมีอัตราเร่งในการเน่ามากกว่าปกติเพราะบริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิและความชื้นสัมพัสธ์ที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์มากกว่าด้านล่าง และจากการนำหนอนที่จำลองได้ไปส่งตรวจพิสูจน์พบว่าเป็นแมลงวันหัวเขียวชนิดเฮมิพายเลียเรียซึ่งการจเจริญเติบโตของหนอนดังกล่าวจะมีความยาวเข้าสู่ระดับเซนติเมตรตั้งแต่วางไข่เป็นเวลา33ชั่วโมงซึ่งวิเคราะห์จากการทดลองนี้แล้วน้องชมพู่จะเสียชีวิตอยู่ในช่วงเช้าของวันที่12ไปจนถึงช่วงบ่ายของวันที่13ซึ่งก็สอดคล้องกับการสันนิษฐานของแพทย์ผู้ชนสูตร จึงเชื่อได้ว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตอยู่ในช่วงเวลาวันที่12พฤษภาเวลาประมาณ14.30นนาทีไปจนถึงวันที่13พฤษภาเวลา14.30นนาทีเป็นห่วงเวลา24ชั่วโมง 4. พยานหลักฐานคณะทำงานได้มีการสอบสวนสัมภาษณ์พยานแวดล้อมต่างๆไปแล้วจำนวน384ปากและได้สอบปากคำเข้าสำนวนการสอบสวน120ปากสอบผู้เชี่ยวชาญ 13ปากเก็บตัวอย่าง DNA บุคคลต้องสงสัยจำนวน154ตัวอย่างทำให้ได้ทราบข้อมูลที่แน่ชัดหลายประการแล้วแต่ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้และจากการเก็บวัตถุพยานที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดีมีทั้งสิ้น113ชิ้นซึ่งเป็นหลักฐานบนทีเกิดเหตุจุดพบศพบ,บนภูเหล็กไฟจำนวน16ชิ้นซึ่ง16ชิ้นนี้เป็นพยานหลักฐานที่สำคัญจึงไม่สามารถเปิดเผยได้ การตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานที่สำคัญนี้ได้ทำการตรวจพิสูจน์โดยอุปกรณ์พิเศษซึ่งอุปกรณ์ดังกล่าวมีเพียงสองแห่งในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกซึ่งเราได้ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดในการตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานนี้และจากการตรวจพิสูจน์นั้นได้ใช้ประกอบเป็นพยานหลักฐานในสำนวนการสอบสวนไว้แล้วแต่ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้จากการสืบสวนสอบสวนได้ทำอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ทุกมิติแล้ว มีบุคคลต้องสงสัยซึ่งไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้และเมื่อพยานหลักฐานครบถ้วนสมบูรณ์เมื่อใดก็สามารถดำเนินคดีก,กับคนร้ายได้ทันทีขอให้ครอบครัวของน้องชมพู่และประชาชนเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจแม้ว่าจะมองไม่เห็นพวกเราแต่ขอให้รู้ว่าพวกเรายา